FC ฮะ มาดูสิ่งที่บอกว่าที่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากๆ
ใช่คือจริงๆอะไม่เคยถ่ายนกตัวนี้นั่งอยู่ตรงนี้แต่ไม่คิดว่ามีไข่แต่ว่าคลิปย่านกเมื่อเช้าอะ ย่านกว่าถ่ายไข่เมย์ก็เอ้า เมย์ก็นั่งส่องนกตัวนี้อยู่เขาจะชอบมานั่งตรงนี้อ๋อที่จริงคือเขามากกไข่นี่เอง
ไข่เหมือนไข่นกกระทาเลยอ่ะ
เราต้องทำอะไร mark ไว้ไหมไม่ให้ใครมาเหยียบ ก็มีแต่เราเนี่ยแหละที่เข้ามา
ก็มีแต่เราใช่ เนี่ยฮะ FC ดูนะฮะ
เนี่ยเขาก็อยู่แถวเนี้ยวนไปวนมา
ไข่เหมือนไข่นกกระทาเลย FC ดู เนี่ย ไข่เหมือนไข่นกกระทาเลย ย่านกบอกว่ามันจะมีหินที่รอง หนุนไข่
หมอนหนุน
หมอนหนุนไข่
แต่
นกกระแต้อยู่เขาบอกว่า หมอนหนุนตอนนั้นน่ะ ถ้าเก็บไว้น่ะก็คือ จะนำโชคนะ
เราเก็บไปเลยได้ไหม
ไม่ต้องให้เขา ออกตัวออกลูกไปก่อน
เอ้าแล้วเขาไม่ร้อนเหรอไข่ไม่ร้อนเหรอ
เดี๋ยวเขาคงมาฟักแหละ อยู่หน้าโครงการเลยนะ FC อยู่หน้าโครงการเลยทำเป็นธรรมชาติมากตรงนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งขึ้นนะ ขอถ่ายอย่างนี้ก่อนเนาะ
สองสาม แต่เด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 เซลฟี่ลูกเซลฟี่เนี่ยเขาให้ชูมือไม่ใช่ชูเท้าลูก ชูมือสองนิ้วอย่างนี้ แต่แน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 ่ แต่แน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 ่แต่แน่แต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 ่ เขาให้ชูมือไม่ใช่มาจับแว่นตาพ่อ เนี่ยดูกล้องดูกล้องนี่ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง ชูมือหน่อยค่ะ ชูมือหน่อยค่ะ เฮ้ เฮ้ ยิ้มหน่อยค่ะชูมือลูกไม่ใช่ชูเท้า จ๊ะเอ๋ จะเอชูมือหน่อยชูมือหน่อยค่ะ หนึ่งสองจะเอ จะเอค่ะ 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 นี่ดูกล้องตรงนี้นี่ดูกล้องตรงนี้ จะเอค่ะ เดี๋ยวทานข้าวกันลูกมังกร เป็นไง ป๊าป๊าหน่อยสักสองคำ
ไม่เอา
นี่ เจเจเจ
นี่เก่งนะเนี่ย
มังกร
เลย
เริ่มแลบลิ้นช่วงนี้ป๊าป๊า มาม่า ตื่นแล้วครับ
เกลตื่นแล้วค่ะ
มาต่อกันที่มิเกลนะคร
แม่ก็ให้ชิมก่อนนะคะ
ับ
งำ
มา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 
เป็นไงลูก
มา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 
เออโอเค
โอเคชอบใช่ไหมล่ะ มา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 
อ๋อ
มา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  มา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 
อืม
เออโอ้ยแสดงว่าชอบ ยิ้มเลย เพิ่งตื่นนะฮะหัวเลยฟูนิดนึง เอ๊ะตื่นมาเอาอะไรให้หนูกินเนี่ย
อร่อย
ตื่นมาเอาอะไรให้หนูกิน ยิ้มหวานยิ้มหวาน อร่อยไหมลูก มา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  อ่ะเอาสตรอเบอรี่เก็บไว้ไหม มา เก็บไว้ไหมมานี่ อ่ะจับก็ได้อ่ะจับ เดี๋ยวนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวนู่นนี่นั่นคืออะไร
มามามา เคี้ยวลูกเคี้ยว ให้เคี้ยวเลยไม่เคี้ยว ตามบัมบัม ชอบไหมครับเป็นไงบ้างลูก อืม อืม มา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  อืม มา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  จะเอ เออกำลังกลืนกำลังกลืน
สวัสดีค่ะท้องแม่ร้อง
ครับ
สวัสดีค่ะป้อนข้าวมังกรนะคะ มังกรตื่นแล้ว
เมนูอะไรวันนี้
มังกร ใส่หลายอย่างเหลือเกิน <laughs> ผักโขมผักกาดขาว แครไอ้ไม่มีแครอทผักฟักทองหอมใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ
โอเค นี่นะเหมือนเขาจะกินได้นะ
ชอบ
ชอบชอบ
แต่อันเนี้ยคือใส่ซุปที่เราตุ๋นไว้เมื่อวานด้วย
อ๋อสต๊อกน้ำสต๊อกใช่ไหม
มัมมัม ว้ายกินเก่งจังเลย
จะหมดละ
กินเก่งจังเลย อยากขนาดนี้
เมื่อวานพูดปลาป๊าตกใจ
เนาะเห็นเลย
แต่เขาก็พูดมา2-3 วันแล้วล่ะแต่ว่าถ่ายไม่ทัน
อิ่มแล้วเหรอ กินน้ำ
อืม แข็งแรงลูกแข็งแรง
เสียงดัง
อืม อืม มมมมม อืม อืมกำลังกินได้เรื่อยๆ FC อย่าเพิ่งทักนะว่าทำไมไม่เช็ดปากให้น้องคือ เช็ดทีเดียวเพราะถ้าเช็ดตอนนี้เนี่ยบางทีเขาจะรู้สึก เหมือนกับ
ผมไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบหรือว่า
ก็จะร้องก็หมดอารมณ์ที่จะกิน
ใช่เหมือนไปเช็ดปากเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่า ภาษาอีสานเขาเรียกหุนหวยอะไรนะหนหวย
รำคาญรำคาญ
เออรำคาญรำคาญ รำคาญนะฮะ ก็จะไม่ทีนี้ก็จะโวยวายแล้วทีนี้ โวยวายก็คือไม่กินและนานพอสมควรอ่ะกว่าจะอารมณ์ดีขึ้นมา ก็เดี๋ยวเช็ดทีเดียวรอบสุดท้ายเพราะว่าจะได้ไม่เจ็บปากด้วยบางทีเราเช็ดบ่อยๆมัน เสียดสีปากนะฮะสีผิว นี่ก็กินไปเรื่อยๆเรามีผ้ากันเปื้อนอยู่ ยำยำยำโอ้โหมันหวานไหมลูกเนี่ย หวานไหม หวานไหม ชอบสตรอเบอรี่ป่ะ ชอบสตรอเบอรี่เหรอครับ ปามปามปามเฮ้ย
ชอบน้ำ ชอบกินน้ำเหรอคะ กินน้ำเหรอคะ ชอบกินน้ำเหรอลูก อ้าว
มัมมัม
น้ำ
มัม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 
อืม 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 ป๊าป๊าก่อนป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า อืมตดให้ฟัง
ตดบ่อย
ตดเลย
ตดบ่อยแล้ว
ป๊าป๊าเราตดเลย
ป๊าป๊า
นะ
ต้องนอนลง
กินน้ำ
ค่ะเปิดประตูค่อยๆมา
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story เดี๋ยววันนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูแตงกวาที่หน้าบ้านนะฮะ แต่ว่าได้กลิ่นหอมๆ อยู่ตรงนี้นี่กลิ่นหอมมะลิ สงสัยย่าแห้งเอามาให้นะฮะ ก็น้องเมย์บอกว่า พี่เนงพี่เนง แตงกวาออกลูกแล้วนะ ให้เดิน ให้ไปดูหน่อยอยู่หน้าบ้าน ผมก็เลยพามิเกลออกไปดู ไปเดินไปข้างนอก มิเกลพี่มังกรเนี่ยเขาพูดป่าป๊าแล้วนะ มิเกลพูดหมาม้าได้ไหมมาม่ามาม่าไม่ร้อนนะฮะครึ้มครึ้มมาดูหน้าบ้าน ไหนเมย์
ลูกที่หนึ่ง
เด็ดเด็ดมาเลยเออ
เด็ดเลยเหรอ นี่
โอ้นี่โตแล้ว
ใหญ่มากเลยอันนี้
นี่ใหญ่มาก พอไปตำแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งตำก็คุ้มค่าต้นแตงกวาแล้วมิเกลกินมะม่วงไหมลูก มะม่วงเต็มเลยอะมิเกลเมื่อคืนฝันอะไรไหม ฝันอะไรไหมครับหอมแก้มพ่อหน่อยหอมแก้มพ่อหน่อยหอมแก้มพ่อหน่อย FC ดูนะฮะเนี่ยพายุกำลังมา ฟ้าก็มืดมืดนะฮะฟ้าก็มืดมืดส่งยิ้มให้ FC หน่อยทักทายหน่อยสวัสดีค่ะ
เอาหมามาจากไหนเนี่ย
ได้อะไรมาเนี่ย โอ
แตงกวา
้
เอาไปผัดไข่ดีกว่า
แตงกวา เอามาให้มิเกลทานนะเนี่ย
ไข่ไม่ได้
ชอบไหมลูก
ไม่ใช่กินไม่ได้ค่ะ
เหรอ สามลูก ลูกลูกอวบๆนั่นเลย
ลูกอวบมากเลยดู
อวบๆโต
ลูกกลมเหมือนมังกรเลย
ๆ
หน้ากลมเหมือนลูกเลย
อืม
พี่เกลหน้ากลมเหมือนลูกเลย ยิ้มหวาน
มังก ร
ยิ้ม
ป้าป้า มาม่า ชอบ ชอบ